อ่ะไปเลยอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่เกี่ยวกับกาแฟกันมั่งพี่บ่าวเกลียงตอนนี้ทททวางกลยุทธ์สร้างมูลค่าสินค้า
ครับ
GI ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อืม
ผ่านกระแสนิยม Cafe Hopping ค่ะเตรียมจัดงาน Amazing สุราษฎร์ครอบคราฟ 2025 ค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานีรวมกับเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีและผู้ประกอบการธุรกิจร้านกาแฟในพื้นที่ค่ะก็มีการเตรียมจัดงาน Amazing สุราษฎร์ครอบคราฟ
อืม
2025 นะคะระหว่างวันที่ 27 ถึง 29 มิถุนายนนี้ที่บริเวณสะพานนฤทธิ์อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเพื่อที่จะใช้สินค้าท่องเที่ยวประเภทร้านกาแฟดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเดินทางมายังจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก็นำไปสู่การเพิ่มขีดความสามารถให้กับผู้ประกอบการร้านกาแฟระดับ SME และก็ขนาดใหญ่ในพื้นที่รวมไปถึงการสร้างมูลค่าเพิ่มให้วัตถุดิบท้องถิ่นในการนำมารังสรรค์เป็นส่วนประกอบของเครื่องดื่มกันค่ะ
ครับโดยอันนี้นะครับมีผู้ประกอบการร้านกาแฟนะครับในพื้นที่เข้าร่วม 14 ร้านครับเพื่อรวมรังสรรค์เมนูเครื่องดื่มจากวัตถุดิบท้องถิ่นหรือวัตถุดิบ
อืม
GI นะครับของพื้นที่เช่นวาสละมะพร้าวน้ำหอมและก็ไข่ครับนอกจากนี้ยังได้รวมกับชุมชนหรือสถาบันการศึกษาสายอาชีพนะครับ
อืม
นำเสนอแนวคิดนะครับนะ
ค่ะ
อัพ
อัพไซคลิ่ง
upcycling นะครับผ่านกิจกรรมเวิร์กช็อปกับเปลี่ยนวัตถุดิบเก่าหรือวัตถุดิบที่ไม่ใช้แล้วให้เป็นสิ่งใหม่
ค่ะ
มีประโยชน์นะครับโดยมีมูลค่านะครับคุณภาพที่สูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นผ้าพิมพ์ลายใบไม้นะ
อืม
และการ paint ลายบนเปลือกหอยนางรมกิจกรรมรอยลูกปัดนะครับอาหารปั้นเซรามิกรวมไปถึงการจัดแสดงนะครับนะ คอนบาริต้าใช่ไหม live show นะครับนำเสนอการรังสรรค์เมนูเครื่องดื่มจากวัตถุดิบผ่านบาริต้านะครับได้รับรางวัลจากเวทีต่างๆในการสร้างไอเดียแก่ผู้ประกอบการร้านกาแฟสร้างการรับรู้นะครับเกี่ยววัตถุดิบนะครับที่มีคุณภาพในของพื้นที่ครับ
ค่ะ ค่ะทางด้านนางสาวมัทนาภูธรารักษ์ผู้อำนวยการสำนักงานทททสำนักงานสุราษฎร์ธานีท่านก็บอกว่าต้องวางกลยุทธ์สำคัญสำหรับมูลค่าเพิ่มให้สินค้า GI จังหวัดสุราษฎร์ธานีผ่านกระแสนิยมเรื่องกาแฟนี้แหละเพราะว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยนับว่าเป็นจังหวัดที่มีสินค้า
ที่มี
GI มากและก็สามารถที่จะเป็นวัตถุดิบทางอาหารได้แนวคิดการเปลี่ยนจุดแข็งเป็นจุดขายสู่โอกาสทางการตลาดก็จะเกิดขึ้นผ่านทางการจัดงานในครั้งนี้นอกจากนี้ค่ะก็คาดว่าจะกระตุ้นค่าใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวและก็กระจายการเดินทางไปยังแหล่งวัตถุดิบของอำเภอต่างๆได้ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็จะไปสู่การกระจายรายได้ไปสู่เศรษฐกิจ ฐานรากอันยั่งยืนด้วยไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
อืม
ปีนี้เองเราก็พยายามที่จะกระตุ้นให้ร้านกาแฟทั้งเล็กทั้งใหญ่ทั้งกลุ่มสตาร์ทอัพและทั้งกลุ่มพี่ใหญ่ต่างๆเนี่ยได้เข้ามา battle กันนะคะได้เข้ามา รังสรรค์เมนูใหม่ๆให้กับลูกค้าได้ลองชิมนะคะซึ่งคิดว่าเราจะปรับบรรยากาศของริมแม่น้ำตาปีเนี่ยให้มีความแบบ luxu นะคะแล้วก็ให้มีความแบบ อยากจะดึงนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่เข้ามาร่วมแจมกับเราด้วยค่ะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ได้มี moment ดีๆร่วมกันแล้วก็ในเรื่องของงาน craft ที่เราอยากจะแนะนำให้กับนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนเนี่ยได้รู้จักว่าเราเนี่ยมี กิจกรรม DIY ต่างๆที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วเนี่ยสามารถมาลงทำกิจกรรมสร้างประสบการณ์กับอัตลักษณ์ท้องถิ่นได้ร่วมกันนะคะอย่างเงี้ยเราก็เลยเชิญร้านที่ให้บริการนะคะในเรื่องของการทำ DIY มา เป็นตัวอย่าง
อืม